กาลนานเนิ่นนานผ่านกาลเวลามานาน เมื่อการเคลื่อนผ่านสายลมพัดโบกโบย ลมลำเพเชยใบไม้ไว้ สายลมพัดพริ้วพราย รุ้งเลื่อมลายพรางพราวส่งสายหมอกขาวหนาวเย็น ลมพัดหวนคืนบ้านเดิมใจเดิมแพ้ย้อนคืนความสว่าง ดาวแดนเดิม ลมหอบรักหอบไปพัดลอยล่องลิ้วลมไกล ฝากสายลม รักสู่หัวใจ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ารับฟังช่องนะคะ วันนี้เราจะนำหมวดของการปรับกายธาตุปราณธาตุแล้วก็จิตวิญญาณ มาฝากให้ทุกท่านทั้งผู้ที่ตื่นรู้ใหม่ และเพื่อนๆที่รับรู้เรื่องการตื่นรู้ แล้วก็ศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณอยู่แล้ว เรามาศึกษาร่วมกันนะคะ อาหารสำหรับมิติที่5บวกบวกขึ้นไปนั้น ไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เข้าปากเท่านั้น แต่เพื่อนๆคะ มันคือการจูนพลังแห่งชีวิตในทุกชั้นของกายภาพ กายคาร์บอนของเรา หรือร่างกายหยาบ กายปราณหรือพลังงานของเรา และกายคริสตัลแสงบริสุทธิ์ ให้สอดคล้องกับความถี่ใหม่ของโลกและจิตวิญญาณ วันนี้เราจะมาสรุปให้ครบทั้ง3ส่วนกันเลยนะคะ คือ 1. อาหารกาย 2. อาหารปราณหรือพลังงานแสง 3. อาหารของจิตวิญญาณ 1. ในหมวดของอาหารทางกาย แนวทางการกินของชาวแสง คือกินเพื่อเพิ่มการสั่นสะเทือน ไม่ใช่เพียงแค่ให้อิ่ม ยิ่งอาหารที่มีพลังงานชีวิตสูง ยิ่งส่งพลังให้กายแสงของเราเบิกบาน หลักใหญ่ๆคือ พืชผักผลไม้ พืชสดผักสดพลังชีวิตสูง เช่นผักใบเขียว ผลไม้สด เมล็ดถั่วงอก สาหร่ายทะเล อาหารคลื่นแสง เช่น อาหารที่รับแสงอาทิตย์มาก เช่นผลไม้ต่างๆ มะม่วง ส้ม กล้วย มะเขือเทศ ข้าวโพด งดอาหารตาย เช่นเนื้อสัตว์ แปรรูป อาหารทอด น้ำตาลขาว เกลือขาว เพราะลดการสั่นสะเทือนของ DNA ดื่มน้ำโครงสร้างคือน้ำที่มีชีวิต เช่นน้ำจากผลไม้ น้ำมะพร้าว หรือน้ำที่ตั้งจิตก่อนดื่ม เคล็ดลับให้พูดกับน้ำก่อนดื่มว่า ขอให้พลังแห่งแสง บริสุทธิ์ ฟื้นคืนทุกเซลล์ของข้าพเจ้า น้ำจะเปลี่ยนโครงสร้างให้ทันที 2. อาหารปราณ พลังงานแสง ก็คือการอาบแสง คือศิลปะของการดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังจักรวาล เข้ากายคริสตัล จุดประสงค์ เติมพลังโฟตอนเข้าสู่ DNA และกระตุ้นการแปลงกายคาร์บอนสู่กายคริสตัล วิธีอาบแสงก็คือ 1. ช่วงเวลาก่อน 8 โมงเช้า หรือหลัง 5 โมงเย็น คือช่วงที่แสงอ่อน มีแสงพระอาทิตย์สีทองอมชมพู 2. จูนคลื่น หายใจเข้าลึกๆ หัวใจให้ตั้งจิตว่า ข้ารับพลัง สุริยะแห่งความรู้สึกตัว 3. ให้แสงสัมผัสกายโดยตรง โดยเฉพาะบริเวณหน้าผากจักระที่ 6 หัวใจจักระที่ 4 และฝ่ามือศูนย์รับพลังงาน 4. ขณะอาบแสง รับรู้ว่ามีอานุภาคแสงเข้าสู่เซลล์ทุกเซลล์ เหมือนผิวกลายเป็นผลึกใส ระยะเวลาที่ทำสักประมาณ 10-15 นาทีต่อวัน ผู้บำเพ็ญระดับสูงจะสามารถดูดแสง ดูดซับพลังงานแทนการรับอาหารบางมื้อได้เลย อาหารพลังงานเสริมอื่นๆ หายใจแสง หายใจเข้า แสงทองจากจักรวาล เข้าผ่านศูนย์หัวใจ หายใจออก พลังเก่าที่หมดอายุ ผ่านฝ่าเท้า ไหลออกไป หมวดของพืชพลังงานสูง เช่นน้ำมะพร้าวสกัดเย็น น้ำผักปั่นสีเขียว สาหร่ายคลอเรลลาสไปรูลินา คลอโรฟิลคือพลังแสงในรูปของชีวภาพ 3. อาหารจิตวิญญาณ คือการฟื้นฟูจิตด้วยคลื่นแสง ฟังดนตรีคลื่น เช่นคลื่น 528 639 963 คลื่นแห่ง DNA ความรัก และการเชื่อมต่อจักรวาล อยู่ใกล้ธรรมชาติ เพราะต้นไม้คือผู้ปรับคลื่นแสงให้กับมนุษย์โดยธรรมชาติ ละการเสพข่าว พลังลบ และการเปรียบเทียบตัวเอง เพราะสิ่งเหล่านี้ทำลายคลื่นบริสุทธิ์ของกายแสง อาหารที่แท้ของจิตคือ ความรู้สึก ขอบคุณ เมื่อใจรู้สึกขอบคุณ แม้สิ่งเล็กน้อย ความถี่ของจิตจะพุ่งสู่คลื่น 500 ทันที เพราะความขอบคุณ คือประตูสู่หนึ่งเดียวกับพระผู้สร้าง ตารางพลังงานแสงประจำวัน สำหรับผู้ปรับเข้าสู่โหมดมิติที่ 5 เวลาการปฏิบัติพลังงานที่จูน เช้าอาบแสงอาทิตย์ ดื่มน้ำตั้งจิต ปลุกดีเอ็นเอแสง กลางวันอาหารพืชสด เดินบนหญ้า เท้าเปล่า สมดุลธาตุ เย็น ให้สมาธิหายใจแสง ฟังคลื่น 963 จูนกายปราณ ก่อนนอน ขอบคุณทุกสิ่ง หรืออาบแสงจันทร์ในจิต เชื่อมต่อจิตสูง สรุปนะคะ อาหารของชาวมิติที่ 5 มิติแห่งแสง คือสิ่งมีชีวิตที่มีแสงในตัว ทุกสิ่งที่ทำให้ร่างกายเบา จิตสงบ ปราณไหล คือสิ่งที่พวกเรากลับคืนสู่ ความถี่แห่งพระผู้สร้าง กินเพื่อแสงไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอด เมื่อทุกคำที่เข้าปาก เป็นคำอธิษฐานแห่งชีวิต กายของเราจะกลายเป็นกายแห่งแสง และโลกทั้งใบจะกลายเป็นวิหารของพระเจ้าในตัวเราเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาตลอดและเกื้อกูลช่องมาโดยตลอดนะคะ ก่อน จากกันคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทำสมาธิในช่วงเย็นก่อนนอน แล้วก็รับแสงในตอนเช้า รับประทานอาหารที่วิวัฒนาการจิตวิญญาณ กายและปราณของเรา ให้เราเต็มเปี่ยมไปด้วย ความว่างโล่งโปร่งเบาของจิตวิญญาณ ความสว่างของกายธาตุ พลังธาตุ ปราณธาตุ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับฟังและการใช้ชีวิตของชาวแสงสว่าง ด้วยกันทุกคนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ใต้ภูเขาหิมะขาวพร่างพราย มีนครแห่งแสง ถนนสายคริสตัลเปล่งประกาย สะท้อนแสงรักล้อมหัวใจ ทุกคน ส่วนดอกไม้เรืองแสงพลิ้วไหวสายลมอ่อนโยน ราวบทเพลงสวรรค์ต้นไม้สูงเรียงรายราวเพชรอันนิรันดร์บรรยากาศงดงามเกินใดเปรียบปาน นี่คือทะเล นครแห่งแสงอันศักดิ์สิทธิ์ ที่หัวใจทุกดวงเชื่อมถึงกัน ด้วยรักบริสุทธิ์ แม้โลกภายนอก จะหมุนเวียนไม่หยุด แต่ที่นี่คือความสงบ ดังบ้านนิรันดร น้ำตกเฮลันดอน ดุจสายรุ้ง แสงสะท้อนพลิ้วซึ้งในทุกหยดน้ำเธอจะเห็นดาวระยิบพร่างพราง ในทุกคำ แม้เราจะอยู่ใต้พิภพ ก็ใกล้ฟ้ากว่าที่ใด คือเธอ นครแห่งแสงอันศักดิ์ที่หัวใจทุกดวงเชื่อมถึงกัน ด้วยรักใจเงินใช้ทุกมิตรล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้แสงแห่งรักอันนิรันดร์ เมื่อเจ้าหลับตาแล้วจิตลองไป จะเห็นนครนี้ส่องประกายอยู่ในใจ เธอจะกระซิบข้างหูว่า กลับมาเถิดนะ บ้านแห่งรักนิรันดร